สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel ดูดวง by บูพยาวันนี้จะมาดูดวงให้กับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับในช่วงของครึ่งปีแรกครึ่งปีแรกนะครับก็คือเดือนมกราถึงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้เป็นในเรื่องของ การเงินการงานความรักนะครับเดี๋ยวเรามาดูครึ่งปีแรกกันนะครับว่าจะมีทิศทางเช่นไรของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับใครอยากดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user บูพยานะครับส่วนในเรื่องของไพ่พยากรณ์นะครับก็จะเปิดไว้กับโหราศาสตร์ไทยในการเดินดวงดาว อิทธิพลของดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คือดาวอาทิตย์นะครับก็อาจจะโคจรทุกเดือนอาจจะเป็นรายเดือนแต่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของประจำครึ่งปีนี้นะครับก็จะมีดาวราหูดาวราหูเนี่ยโคจรอยู่ในราศีกรกฎเป็นภพวินาศของ ชาวราศีสิงห์นานถึงประมาณปีครึ่งแล้วนะครับก็ค่อนข้างนานเนาะจะย้ายในช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ไปที่ราศีมิถุนเป็นในเรือนลาภะนะครับคือดาวราหูเนี่ยเป็นดาวคู่ครองของตัวคุณ ดาวราหูเป็นดาวคู่ครองหมายความว่าไงจริงๆนะดาวราหูเนี่ยหมายถึงชาวต่างชาตินะครับหมายถึงคนต่างถิ่นแดนไกลหมายถึง อ่าคนที่เขาเรียกว่าอะไรล่ะเหมือนกับว่า คือมันมันเหมือนกับว่าที่ไม่ค่อยเหมือนกับตัวคุณเองอ่ะเป็นตรงข้ามกับตัวเราอ่ะนะครับประมาณนั้นแหละส่วนดาวราหูเนี่ยจะโคจรไปสู่ราศีมิถุนจะมีนัยสัมพันธ์เล็งกับดาวเสาร์ที่อยู่ในราศีธนูนะครับที่อยู่ในเรือนปุตตะเนาะก็เสาร์กับ ราหูเล็งกันเนี่ยอาจจะมีลักษณะของการที่ได้โชคใหญ่ จาก เพศตรงข้ามได้โชคใหญ่จากเรื่องของหุ้นส่วนต่างๆได้เหมือนกันนะครับเพราะดาวเสาร์กับราหูเป็นคู่มิตรกันเป็นคู่มิตรใหญ่เลยนะครับในทางโหราศาสตร์ไทย คำว่าพิควนะโชคใหญ่ในชนะสาเมื่ออสุรินทราต้องพระเสารา จะมีโชคใหญ่นะครับใน จรเลยดังนั้นมันจะได้ลักษณะของเรื่องของลาภผลสิ่งต่างๆที่ได้แต่ดาวราหูกับดาวเสาร์เล็งกันเนี่ยยังไงก็เป็นดาวบาปเคราะห์อาจจะมี ได้แล้วมีเสียได้เหมือนกันดังนั้นคุณต้องระมัดระวังอย่าลุ่มหลงมัวเมาหรือขาดสติในการยั้งคิดเด็ดขาดอิทธิพลดาวราหูเนี่ยเล็งดาวเสาร์เนี่ยเขาบอกว่า เป็นดาวที่แบบว่าจะรวยในระดับร้อยล้านพันล้านได้เลยแต่ว่า ถ้าเป็นหนี้ก็เป็นหนี้สินจนหมดเนื้อหมดตัวได้นะครับเพราะดาวเสาร์ราหูคือคนพาลด้วยดังนั้นมันอาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของผลประโยชน์ที่ อาจจะไม่ลงตัวและขัดแย้งแตกกันภายหลัง อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นโคจรอยู่ในราศีพิจิกจะเคลื่อนไปที่ราศีธนูเป็นเกษตรอยู่ในช่วงของประมาณ อาสามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ ก็จะตามตามดาวราหูไปเลย ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นมหาจักรอยู่และจะโคจรไปทับกับดาวเสาร์มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการลงทุนบทบริวารต่างๆนะครับ มีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น แต่มันก็นำมาซึ่งความมั่นคงภายหลัง เดี๋ยวเรามาดูไพ่พยากรณ์ในช่วงเดือนนี้กันนะครับ ถ้าได้ยินเสียงเพลงหรือได้ยินเสียงอ่าเขาเรียกว่าเสียงตอกนะครับ อะไรพวกนี้เป็นเสียงการก่อสร้างต้องขออภัยนะครับ อิทธิพลไพ่ใบแรกนะครับ Main Energy หลักของตัวคุณนั้นได้สิบถ้วยเลย สิบถ้วยหมายถึงว่าความสุขความหวังทุกสิ่งทุกอย่างของคุณนั้น มีโอกาสที่จะเริ่มต้นไปในสิ่งที่ดีขึ้นในสำหรับช่วงของวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้นะครับ ความรักของคุณนั้น หรือจิตใจของคุณนั้นจะค่อยๆเบิกบานขึ้น หรือค่อยๆดีขึ้น หรือใครที่มีความทุกข์ความเศร้าความวิตกความกังวล หลายๆสิ่งหลายๆอย่างมีโอกาสที่จะพัฒนาเปลี่ยนแปลงไป สิบถ้วยยังหมายความว่าความอิ่มใจ นะครับ เพราะอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีนั้นก็จะโคจรไปสู่เรือน เขาเรียกว่าเรือนปุตตะนะครับ ก็จะได้โชคได้ลาภในเรื่องของการเสี่ยงโชคการลงทุนก็มีโอกาสที่จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับ และยังได้ความสุขความรักความหวังที่มันเติมเต็มกับตัวคุณเองได้ อิทธิพลของสิบถ้วยยังหมายถึงว่าคุณมีโอกาสที่ดีนะครับ ในช่วงของเดือนนี้มีความพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างไปในทิศทางที่ดีขึ้น ราศีสิงห์เนี่ยอาจจะรู้สึกเหมือนกับเหนื่อยและนอยมากเป็นพิเศษเลย เป็นราศีต้นๆที่แบบว่าค่อนข้างบ่นกันเยอะนะครับ ว่ามันไม่ดี จริงๆแล้วที่มันไม่ดีเพราะดาวราหูเนี่ยไปเวียนอยู่ในหลังลัคนาเป็นพินทุบาท นะครับ ถึงแม้ราหูจะไม่ส่องแสงถึงลัคนาแต่ยังไงก็เป็นเรือนคู่ครองตัวคุณจึงทำให้กระทบกับในเรื่องของคู่ครองคนรักของตัวคุณและเพศตรงข้ามทำอะไรไม่ชัดเจนแต่ตอนนี้จะโคจรไปสู่เรือนลาภะคือมีโชคมีลาภในเรื่องของเพศตรงข้าม มีเสน่ห์มากขึ้น แต่ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะมีเสน่ห์มากจนเกินไป จนทำให้คนหลงไหล จนทำให้เกิด ความรักนั้นมีตัวเลือกมากมายนะครับ ก็คือมีเจ็ด ถ้วยเกิดขึ้นเนาะ เจ็ดถ้วยหมายถึง Imagine ก็ได้ หมายถึงในเรื่องของความรักความสุขความหวังที่มัน เยอะเกินไป มีคนเข้าหามากเกินไป ดาวคู่ครองไปเป็นลาภะเนี่ย หมายความว่าจะมีคนเข้าหาตัวคุณเยอะมากขึ้น มีคนเข้ามาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณมากขึ้น และมีนัยยะเป็นเล็งกับดาวเสาร์อีก หมายความว่าจะมีคนเข้าหาเยอะนะครับ มีคนมาแสวงหาผลประโยชน์กำไรกับตัวคุณก็เยอะเช่นกัน เจ็ดถ้วยเนี่ยมันหมายถึงว่า แก้วแหวนเงินทองนะครับ หรือยังหมายความว่าคุณใช้เงินเปลืองด้วย มันแปลได้หลายนัยยะเหมือนกันเนาะ ส่วนบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินอยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามี สองเหรียญเกิดขึ้น ดาวการเงินของคุณคือดาวพุธ ดาวพุธเนี่ยโคจรค่อนข้างพักเสร็จเมินอยู่บ่อยครั้ง หรือดับอยู่บ่อยครั้ง อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงินอยู่บ้าง มีค่าใช้จ่ายเข้ามา แต่ยังไงคุณก็ยังสามารถหมุนเงินได้นะครับ เนาะ แล้วก็มีคนมาติดต่ออาจจะแบบว่า ชวนทำธุรกิจต่างๆ เพราะเสาร์กับราหูเนี่ยเป็นการทำธุรกิจโครงการใหญ่ๆ เล็กๆ ไม่ใหญ่ๆทำเนี้ยคืออาจจะเป็นเสาราหู ดังนั้นคุณต้องไตร่ตรองตรึกตรองให้ดีก่อนนะครับกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น เพราะอะไร เพราะถ้าเกิดคุณลงทุนมากเกินไป คุณอาจจะช็อตภายหลังก็ได้นะครับ อาจจะต้องมากู้หนี้ยืมสินเหมือนสองเหรียญนี่แหละ เงินอาจจะล่อยหล่อลงไปได้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ทำธุรกิจ หรือใครมาชวนแต่ไม่อยากทำนะครับ อาจจะแปลว่าคุณอาจจะได้เงินในลักษณะของการขายที่ดิน นะครับ มีคนมาดิวงานมาอะไรแบบเนี้ยก็จะได้ลักษณะของการเงินที่ดี มีคนมาช่วยเหลือ support แล้วก็ลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดี อะไรทำนองเนี้ยนะครับ จะเป็นโชคใหญ่ในชนะสา แต่ต้องเลือกคบคนนิดนึงนะ เพราะดาวเสาร์กับราหูเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันคือคนพาล นะครับ หมายความว่าอาจจะดีตอนหลังละเออก็อาจจะแตกคอกันภายหลังไป ดังนั้นคุณต้องใช้วิจารณญาณในเรื่องของการไต่ตรองตึกตรองให้ดีก่อน มี The Magician เกิดขึ้น The Magician เนี่ยหมายถึงว่าคุณ ก็คิดแล้วก็ไต่ตรองได้ดีนะ อิทธิพลของดาวพฤหัสบดีอยู่เป็นเป็นปฐมเกณฑ์ให้กับลัคนาของตัวคุณนะครับ พฤหัสสีทรงศักดิ์ช่างช้อย แต่พฤหัสเนี่ยจะโคจรเข้าสู่เรือนปุตตะในช่วงของประมาณวันที่สามมีนาคมนะครับ อยู่สองเดือนเนาะ ก็จะถอยกลับมาที่ราศีพิจิกอีกครั้งหนึ่ง ก็จะให้ลาภให้ผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ดาวพฤหัสบดีจะให้โคจรไปที่ราศี ภพปุตตะนะครับ ในราศีธนูไปเจอกับดาวเสาร์คือการเปลี่ยนแปลงที่บอกไป ก็อาจจะทำให้ลักษณะของทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีการกลับตาลปัตรนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีภายหลัง แต่ตอนแรกอาจจะมีการขัดแย้งกันเกิดขึ้นก่อนนะครับ พยายามทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎระเบียบนิดนึงเนาะ มี King Of Swords เกิดขึ้นด้วย King of Swords เนี่ยหมายความว่าคุณต้องใช้ อะไรที่มันต้องใช้ความพยายามบุกบ่าฝ่าฟัน แต่ต้องใช้สติปัญญาความคิดความสามารถในเรื่องของการที่ตรึกตรองไต่ตรองอะไรทุกอย่างให้ดีก่อนนะครับ อย่าเพิ่งทำอะไรที่มันหุนหันพลันแล่นจนเกินไป บางทีอาจจะเกิดอาจจะมีสิ่งที่มันไม่ดีเกิดขึ้นตามมาภายหลังได้ การที่ทำอะไรออกนอกกฎนอก กฎระเบียบข้อบังคับเพราะดาวเสาร์กับราหูเนี่ยบางทีอาจจะแหกคอกได้อะไรเงี้ย คือแบบว่าแหกกฎระเบียบต่างๆ คุณอาจจะถูกทำทานบนหรือผู้หลักผู้ใหญ่คอย อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับว่าผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ เพราะดาวพฤหัสบดีกับดาวเสาร์เนี่ยเป็นคู่การเปลี่ยนแปลงและยังหมายความว่าคู่ปากเสียงกับ อ่าเขาเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยเหมือนกัน ดังนั้นควรจะอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ และผู้หลักผู้ใหญ่จะคอยช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวคุณ ก็คือมี The Hierophant เกิดขึ้นด้วย The Hierophant เนี่ยยังหมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือและหนุนนำกับตัวคุณ เพราะคนลัคนาสิงห์เนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างเก่ง มี power มีพลังงาน มี energy ค่อนข้างสูงนะครับ คุณสามารถสะกดข่มทุกสิ่งทุกอย่างลงได้ คือมีไพ่ The Strength เกิดขึ้น ถึงแม้คุณจะเป็นนาลี แต่คุณก็สามารถสะกดข่มสิงโตได้ คุณเป็นเจ้าป่านะครับ ดังนั้นน่ะคุณก็สามารถสะกดข่มเจ้าป่าด้วยกันได้ แต่คุณก็พยายามแบบเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่นิดนึงนะ พยายาม ไปไหว้พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรกับท่านก็ได้ หรือเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อให้ผู้หลักผู้ใหญ่นั้นเอ็นดูนะครับ เอ็นดูกับตัวคุณนะครับ แล้วคุณก็จะได้ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนั้นปรารถนา ผู้หลักผู้ใหญ่เขาจะช่วยเหลือ เพราะดาวพฤหัสบดีเป็นปฐมเกณฑ์นะครับ จนถึงเดือนกันยายนแต่ ก็อาจจะมีแบบลดหย่อนลงมาในช่วงของประมาณช่วง กุมภากับมีนาอามีนาเมษานะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เป็นศัตรูกับผู้หลักผู้ใหญ่และผู้หลักผู้ใหญ่ก็อาจจะมองผิดไป ดังนั้นช่วงมีนากับเมษาคุณต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูด แล้วก็การกระทำให้มากๆ อยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับให้ดีนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างยังสามารถสะกดข่มแล้วก็ต้านรับกับทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกัน ตามจริงมันถือว่าดีแล้วนะ ขอแค่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะครับ อย่าฟุ่มเฟือย พยายามทำบัญชีรายรับรายจ่าย หรือว่าพยายามอย่าทำอะไรที่แบบว่ากู้หนี้ยืมสินจนเกินตัว หรือการลงทุนจนเกินตัว พยายามคิดไตร่ตรองก่อนทุกสิ่งทุกอย่าง ปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนก็ได้ มี The Hierophant เกิดขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ แล้วคุณก็จะได้สิ่งที่ดีตามมา เป็นอิทธิพลของความรักความสัมพันธ์ในครึ่งปีแรกนี้นะครับ ดาวประจำความรักของคุณคือดาวราหู ดาวราหูเนี่ยโคจรไปอยู่ในเรือนลาภะ อย่างที่บอกไปข้างต้นว่าคุณจะมีเสน่ห์มาก มีคนเข้าหาเยอะมากมายเลย ทำให้คุณนั้นบางทีต้องประคับประคอง แล้วก็ต้อง balance ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นิดนึงนะ บางทีคุณอาจจะแบบเป็นคู่ซ้อนเองมากกว่าก็ได้ หรือคู่ครองของตัวคุณอาจจะมีคู่ซ้อนเข้ามา ที่แบบว่าให้ต้องเลือกอะไรทำนองนี้ คือมันเป็นได้ทั้งคุณและเขาเลย อยู่ที่ว่าใครคนใดคนหนึ่งอ่ะเป็นคู่ซ้อนกัน นะครับ แต่ว่า ถามว่ามันจะมีสิทธิ์แบบว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่าคุณเลือกได้นะ นะครับ มันไม่เหมือนตอนดาวราหูอยู่ปีที่แล้วที่มันเป็นวินาศอันนั้นคือคู่ครองทำอะไรไม่ชัดเจน แต่ตอนนี้คุณแปลว่าคุณมีในเรื่องของ อ่าเขาเรียกว่าอะไรความรักความสุขความหวังที่ดีแต่ คือคุณนั่นแหละอาจจะแปลว่าไปทำให้มันเป็นความรักซ้อนเอง ดังนั้นชาวลัคนาสิงห์นั้นต้องฟังให้ดีก่อนนะครับว่าคุณต้องสะกดข่มใจนิดนึงกับความรักความสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างใครที่ทำ balance อยู่ อาจจะมีความรักความสัมพันธ์ใน ในช่วงของประมาณช่วง กลางเดือนจะค่อยๆดีขึ้นนะครับ เนาะเพราะว่าผ่านดาวราหูเนี่ยไปช่วงประมาณยี่สิบสองกุมภาพันธ์ความรักของคุณจะค่อยๆดีขึ้นนะครับถึงแม้คุณจะเข้ามามากมายคุณต้องเลือกคุณต้องสะกดข่มห้ามใจตัวเองด้วยนะครับ คือคนที่จะมาปฏิสัมพันธ์กับตัวคุณอาจจะเป็น Emperor ก็ได้คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์หรือมีคนในราชการคนในเป็นยศที่ค่อนข้างสูงนะครับที่จะมาติดต่อสานสัมพันธ์กับตัวคุณเพราะคุณเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดมีคนเข้าหาตัวคุณมี Nine of Cups เกิดขึ้น นะครับ มีคนมาขอความรักกับคุณไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณจะได้คนที่มีค่อนข้างมีเกียรติยศมีชื่อเสียง โดยเฉพาะผู้หญิงนะครับ มี Nine of Cups คือหมายความว่าเขามามอบความรักให้กับตัวคุณเลย ดังนั้นถือว่าโชคดีมากนะครับ แล้วก็มีเกณฑ์ของการกลับมาของคู่ครองคนรัก ใครที่รอคอยความรักความสัมพันธ์ The Magician กับ Nine of Cups คือการกลับมาของคู่ครองคนรักได้เนาะ ใครที่แบบคู่ครองไม่สามารถโฟกัสกับตัวคุณได้ คุณยังมีอุปสรรคมีปัญหาต้องฝ่าฟันอุปสรรคปัญหากับคู่ครองคนรัก หลังวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่มันไม่ได้แบบปุ๊บปั๊บแล้วจะดีขึ้นเลยนะครับ ค่อยๆดีขึ้นเนาะ แล้วก็มีเกณฑ์ของการกลับมาอย่างที่บอกไป มี The Magician แล้วก็มี อัศวินถ้วยนะครับ คือความรักความสุขความหวังที่ดี มีคนเข้าหาตัวคุณหรือเป็นคนที่ผู้ใหญ่กว่า หรือเป็นคนที่เป็นชาวต่างชาติก็ได้ อย่างที่บอกไปนะครับ ใครที่ยังไม่ดีนะครับ ก็ค่อยๆรอก่อน มีหกดาบเกิดขึ้น การรอคอยของคุณนั้นจะค่อยๆดี แล้วค่อยๆมีผลเกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างแบบฉับพลันนะครับ ค่อยๆเปลี่ยนเนาะ แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้น หกดาบคือการรอคอยอย่างมีความหวัง แล้วก็รอคอยทุกสิ่งทุกอย่างมันบังคับแล้วว่าตัวตนคุณได้สิบถ้วย หมายความว่ายังไงความรักความสัมพันธ์ หรือความอิ่มเอมเปรมใจของตัวคุณน่ะจะมีในช่วงของ ครึ่งปีแรกเนี่ยนะครับ แต่มันขอให้ผ่านช่วง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ไปแล้ว คุณถึงจะมีความรักความสุขความหวังที่ดี แต่ไม่ใช่ว่า ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์แล้วทุกคนจะดีหมดนะ มันหมายความว่าเกณฑ์ของชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์จะดี แต่เราต้องไปดูในดวงบุคคลด้วย บางคนอาจจะยังแย่อยู่ก็มีนะครับ อันนี้คือไม่ทุกคนเนาะ ต้องไปตรวจดวงชะตาจนกว่าคุณจะได้รู้ดวงชะตาของตัวเองก่อนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะค่อยๆดีขึ้นมากมายนะครับ ขอให้คุณอดทนอดกลั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะสามารถ เติมเต็มกับความรักความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และก็ทุกสิ่งทุกอย่างได้นะครับ ส่วนในเรื่องของการงานก็จะค่อยๆเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทิศทางที่ดีได้เหมือนกันจากดาวพฤหัสบดี โคจรไปนะครับ ก็จะไปอยู่ในเรือนปุตตะ สามารถลงทุน สามารถทำอะไรได้มากขึ้น หรือว่ามีลู่ทางแนวทางในการแก้ไขปัญหา แล้วก็มีลักษณะของการที่ได้ทรัพย์สินต่างๆที่ดีต่อ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเกิดขึ้นนะครับ การงานมีโอกาสเจริญก้าวหน้าและมีความมั่นคงได้จาก The Hierophant คือคุณมีโอกาสที่จะได้เลื่อนยศปรับตำแหน่งนะครับ แล้วก็มีคนคอยช่วยเหลือ support แล้วก็สนับสนุน อาจจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือกับตัวคุณ ขอให้คุณอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เข้าหาผู้ใหญ่ด้วย เนาะ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ